จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อทุ่นระเบิด แค่ชิ้นเล็กๆ ที่เราคิดว่ามันควรจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์สงครามไปแล้ว
ค่ะ
กลับกลายมาเป็น ชนวนความขัดแย้งทางการทูตครั้งใหญ่
อืม
เรื่องราวของเราวันนี้มันเริ่มจากเสียงระเบิดแค่ตูมเดียว ในป่าชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ เสียงเดียวจริง
แต่เสียงนั้นกลับดังก้องไปไกลมาก ถึงเวทีประชุมที่เจนีวาที่นิวยอร์ก
ๆ ใช่ค่ะ
การเจาะลึกครั้งนี้คือเราได้ข้อมูลมาหลายชิ้นมากเลยครับ มีทั้งแถลงการรัฐบาล รายงานลับของผู้สังเกตการอาเซียน
อือหือ
ไปจนถึงบทวิเคราะห์ปัญหาเขตแดนที่แบบย้อนไปเป็นร้อยปี
ค่ะ มันซับซ้อนมาก
ภารกิจของเราก็คือการมาปะติดปะต่อจิ๊กซอว์พวกนี้แหละครับ ที่มันดูเหมือนจะขัดแย้งกันเอง เพื่อหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วทำไมในขณะที่ผู้นำจับมือกันในห้องแอร์
อืม
ทหารของพวกเขากลับต้องมาเสี่ยงชีวิตกับระเบิดในป่า
ใช่เลยค่ะ นี่เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนมากจริง ๆ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องทหารไปเหยียบกับระเบิดแล้วก็จบ
ครับ
แต่มันคือภาพสะท้อนของปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นเยอะมาก คือ ความไม่ไว้วางใจที่มันฝังรากลึก
เหมือนทุ่นระเบิดเลย
เหมือนทุ่นระเบิดที่รอวันปะทุอยู่ใต้ดินมานานหลายสิบปีเลยค่ะ สิ่งที่เราจะคุยกันก็คือการพยายามแกะรอยความขัดแย้งนี้ที่มันสู้กันในหลายมิติพร้อม ๆ กัน
ทั้งในสนามจริง
ในห้องประชุม
แล้วก็ในหน้าประวัติศาสตร์ด้วย
ถูกต้องค่ะ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเกิดเหตุเลยนะครับ เดือนพฤศจิกายนปี 2568 มีทหารไทย
ค่ะ
4 นาย ได้รับบาดเจ็บจากการลาดตระเวนแล้วไปเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN 2
อืม
ใกล้ๆกับปราสาทเขาพระวิหารเลย มีนายหนึ่งนี่อาการสาหัสมาก ถึงขั้นข้อเท้าขาด
น่าสลดใจมากค่ะ
คำถามแรกเลยที่คนคงสงสัยก็คือ ในพื้นที่ชายแดนที่เรารู้กันว่ามันเต็มไปด้วยกับระเบิดเก่าจากสงครามเนี่ย
ค่ะ
ฝ่ายไทยมั่นใจได้ยังไงครับว่า นี่เป็นของใหม่ที่เพิ่งมีคนนำมาวาง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือหัวใจของข้อกล่าวหาทั้งหมดเลย
ครับ
ความมั่นใจของฝ่ายไทยเนี่ยมาจากหลายปัจจัยประกอบกัน อย่างแรกเลยคือเรื่องพื้นที่
พื้นที่
ค่ะ ตรงจุดเกิดเหตุเป็นเส้นทางที่ทหารใช้ลาดตระเวนเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เคยผ่านการสำรวจ แล้วก็เก็บกู้ไปแล้วในระดับหนึ่ง
อ๋อ หมายความว่าถ้ามีใครแอบมาขุดดินฝังอะไรใหม่ๆ ก็น่าจะสังเกตเห็นร่องรอยได้ง่ายกว่าพื้นที่รกๆทั่วไป
ถูกต้องค่ะ เหมือนสวนหน้าบ้านเราที่กวาดใบไม้ทุกวัน ถ้ามีคนมาขุดหลุมใหม่ เราย่อมรู้ได้ทันที
ครับ
และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ คือคณะผู้สังเกตการอาเซียนประจำประเทศไทย หรือ AOTTH เนี่ย
ครับ AOTTH
เขาลงพื้นที่ตรวจสอบทันทีหลังเกิดเหตุเลย และผลการประเมินสภาพหน้าดินกับลักษณะการฝัง ก็ยืนยันตรงกันว่า ทุ่นระเบิด PMN2 ลูกนี้เพิ่งถูกฝังลงไปไม่นาน
ฟังดูมีน้ำหนักขึ้นเยอะเลย แต่ แค่นั้นมันพอจะชี้ตัวคนทำได้เลยเหรอครับ
ยังค่ะ แต่มันมีหลักฐานชิ้นเด็ดกว่านั้นอีก ที่เรียกว่าเป็นใบเสร็จเลยก็ได้
ใบเสร็จ
คือในบริเวณใกล้ๆจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ไปเจอโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งตกอยู่
โทรศัพท์มือถือ
ใช่ค่ะ เชื่อว่าเป็นของทหารกัมพูชาที่อาจจะทำหล่นไว้ตอนล่าถอย พอเปิดดูข้างในเท่านั้นล่ะค่ะ
เจออะไรครับ
เจอทั้งรูปถ่ายและก็คลิปวิดีโอที่บันทึกภาพขณะกำลังวางทุ่นระเบิด PMN2
โอ้โห
ชนิดเดียวกันกับที่ระเบิดเป๊ะๆเลย
โอ้โห
นี่ไม่ใช่แค่หลักฐานแวดล้อมแล้วนะคะ แต่มันคือหลักฐานคาตาที่มัดตัวเลยว่า เป็นการกระทำที่จงใจและเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ฝ่ายไทยอ้างกรรมสิทธิ์อยู่
โอ้โห มีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอขนาดนี้ ฝั่งกัมพูชาจะแก้ตัวยังไงล่ะครับเนี่ย
เขาไม่แก้ตัวค่ะ
เอ้า
เขาปฏิเสธทุกอย่างเลย กระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาออกแถลงการตอบโต้ทันที บอกว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ไร้มูลความจริง
ไร้มูลความจริง
ค่ะ แล้วก็เป็นการใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำอธิบายของเขาก็คือ ทุ่นระเบิดที่ทหารไทยไปเหยียบเนี่ยเป็นของเก่าสมัยสงครามกลางเมืองที่ยังเก็บกู้ไม่หมด
อ้างว่าเป็นของเก่า
ใช่ค่ะ และยังยืนยันด้วยว่ากัมพูชายึดมั่นในอนุสัญญาออตตาวา ที่ห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอย่างเคร่งครัด
เดี๋ยวสิครับ แล้วเรื่องจุดเกิดเหตุที่ไทยบอกว่าเคลียร์ไปแล้วล่ะ แล้วคลิปล่ะครับ กัมพูชาอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไง
เขาก็โต้แย้งในทุกประเด็นเลยค่ะ กัมพูชาอ้างว่าจุดเกิดเหตุไม่ได้อยู่ในดินแดนไทย
อ้าว
แต่อยู่ในเขตหมู่บ้านเตโชมรกตจังหวัดพระวิหารของกัมพูชาต่างหาก
อ๋อ
แล้วก็เป็นทหารไทยเองที่เดินลาดตระเวนออกนอกเส้นทางเข้ามาในพื้นที่ของเขา
โทษเราซะอีก
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องคลิปวิดีโอฝั่งเขาเลือกที่จะไม่พูดถึงเลย
อ้าว
ทำเหมือนไม่มีหลักฐานชิ้นนี้อยู่บนโลก กลายเป็นสงครามข้อมูลข่าวสารเลยค่ะ ที่ฝ่ายหนึ่งบอกว่ามีหลักฐานชัดเจนมาก
ครับ
อีกฝ่ายบอกว่าทั้งหมดคือเรื่องโกหก
กลายเป็นสถานการณ์ที่แบบต่างฝ่ายต่างพูดกันคนละเรื่องเลยนะครับ มีหลักฐานที่ดูเหมือนจะมัดตัวได้ แต่ก็ถูกปฏิเสธแบบหน้าตาเฉย มันเหมือนทางตันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วพอเจอแบบนี้เกมการทูตมันเดินต่อยังไงครับ
ฝ่ายไทยไม่ปล่อยให้เรื่องเงียบค่ะ ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูล สั่งใช้มาตรการตอบโต้ทันทีเลย
ทันทีเลย
คือระงับข้อตกลงความร่วมมือที่เพิ่งจะเซ็นกันไปหมาดๆ
ครับ
แล้วก็ชะลอการส่งตัวทหารกัมพูชา 18 นายที่ถูกจับไว้ก่อนหน้านี้กลับประเทศ
โห นี่คือการส่งสัญญาณทางการทูตที่แรงมากเลยนะ ว่าเราไม่พอใจอย่างถึงที่สุด
แรงมากค่ะ
แล้วในเวทีโลกเราทำอะไรบ้างครับ เพราะเรื่องทุ่นระเบิดนี้มันมีกฎหมายระหว่างประเทศคุมอยู่
ใช่ค่ะ และนี่คือการเดินเกมที่น่าสนใจมากของไทย
ครับ
ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศสีหศักดิ์พวงเกตุแก้ว ประกาศเลยว่าจะยกเรื่องนี้เข้าที่ประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาที่เจนีวา
อ๋อ ไปเวทีใหญ่เลย
ซึ่งเป็นเวทีใหญ่สุดของเรื่องนี้โดยตรง แล้วก็จะเรียกร้องให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เป็นอิสระ
ครับ
ลงพื้นที่มาพิสูจน์กันเลยว่าใครพูดจริงใครโกหก
โอ้โห
นี่คือการใช้กลไกของโลกมาเป็นอาวุธกดดันกัมพูชาโดยตรงเลยค่ะ
ถ้ามีทีมจากนานาชาติเข้ามาสอบสวนจริงนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ แล้วกัมพูชาเจอตอบโต้แบบนี้เขารับมือยังไงครับ
กัมพูชาเดินเกมได้ฉลาดมากค่ะ
ยังไงครับ
คือแทนที่จะมาเถียงกันเรื่องทุ่นระเบิดที่ตัวเองกำลังเสียเปรียบเรื่องหลักฐานอยู่นะคะ
ครับ
เขาเลือกที่จะเบี่ยงประเด็นด้วยการยกระดับความขัดแย้งไปสู่เรื่องที่มันใหญ่กว่า แล้วก็ซับซ้อนกว่าเป็นร้อยเท่า
เรื่องอะไรอะครับ
นั่นก็คือปัญหาเส้นเขตแดนทั้งหมดตามแนวชายแดนเลยค่ะ
เดี๋ยว จากเรื่องกับระเบิดลูกเดียว กลายเป็นเรื่องเขตแดนทั้งหมดเลยเหรอครับ นี่มันเหมือนคนละเรื่องกันเลยนะ
ใช่ค่ะ ท่านนายกฮุนมาเนของกัมพูชาประกาศเลยว่า ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ให้นำข้อพิพาทเรื่องเขตแดนทั้งหมด ขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ
ศาลโลก
หรือศาลโลกไปเลยทีเดียว
โอ้โห
นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเรื่องคุยนะคะ แต่มันคือการพลิกกระดานทั้งกระดานเลย
โห นี่เป็นการตอบโต้ที่เหนือความคาดหมายมาก ทำไมเขาถึงกล้าเล่นใหญ่ขนาดนั้นครับ
เพราะว่ากัมพูชามีความทรงจำที่ดีกับศาลโลกค่ะ
อ๋อ คดีปราสาทพระวิหาร
ใช่ค่ะ เขามองว่าตัวเองเคยชนะคดีปราสาทพระวิหารมาแล้ว การลากไทยกลับไปที่ศาลโลกอีกครั้งจึงเป็นไพ่ที่เขาคิดว่าได้เปรียบ
ครับ
แล้วเขาก็เอาจริงถึงขั้นขอมติจากรัฐสภา ให้ฟ้องไทยใน 4 พื้นที่ทับซ้อนสำคัญทันทีเลย
อืม
กลยุทธ์นี้มันได้ผลชะงัดเลยค่ะ เพราะมันทำให้เรื่องทุ่นระเบิดที่กำลังร้อนๆอยู่เนี่ย ถูกประเด็นเรื่องเขตแดนที่ใหญ่กว่ามากลบไปเกือบหมด
กลบข่าวไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนโฟกัสของประชาคมโลกไปที่การต่อสู้ทางกฎหมายที่มันยืดเยื้อยาวนานแทน
ที่มันน่าแปลกก็คือ ในขณะที่นักการเมืองกับนักการทูตกำลังสู้กันดูเดือดขนาดนี้
ค่ะ
กลับมีภาพข่าวจากอีกมุมหนึ่ง ว่าเจ้าหน้าที่เทคนิคของทั้งสองฝ่ายยังลงพื้นที่สำรวจเขตแดนทำงานร่วมกันอยู่เลย
อืม
ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วกับจันทบุรี ตกลงแล้วเขาทะเลาะกันหรือเขาร่วมมือกันแน่ครับเนี่ย
นี่แหละค่ะคือความซับซ้อนของสถานการณ์นี้ เพราะในขณะที่การเมืองระดับบนกำลังร้อนเป็นไฟ
ครับ
กลไกความร่วมมือในระดับปฏิบัติการมันก็ยังเดินหน้าต่อไป เหมือนเป็นคนละโลกกันเลย
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้มันมีรากมาจากปัญหาเดียวกันที่ยืดเยื้อมาเป็นร้อยปีตั้งแต่ยุคอาณานิคม
มาถึงจุดนี้จนได้
นั่นก็คือกัมพูชายึดถือแผนที่มาตราส่วน1ต่อ200,000
ครับ
ที่ฝรั่งเศสทำไว้ให้เป็นหลัก
อ๋อ
ส่วนไทยเราบอกว่าแผนที่ฉบับนั้นมันหยาบมาก แล้วก็มีจุดคลาดเคลื่อนเยอะ เราเลยใช้แผนที่ของกองทัพที่เราทำขึ้นเอง ซึ่งละเอียดกว่ามากคือ1ต่อ50,000
L7118
หรือที่เรียกกันว่าซีรีส์ L7118 นั่นแหละค่ะ
มันเหมือนกับว่าฝ่ายหนึ่งใช้แผนที่โบราณที่วาดด้วยมือ อีกฝ่ายใช้ภาพถ่ายดาวเทียมจาก Google Maps อะไรแบบนั้นเลยหรือเปล่าครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลยค่ะ ในทางเทคนิคคือมันใช้คนละระบบการสร้างแผนที่กันด้วยซ้ำ
อ๋อ
ของฝรั่งเศสเป็น sinusoidal ของเราเป็น Mercator มันเลยเอามาวางทาบกันตรงๆไม่ได้เลย
ครับ
มันจึงเกิดพื้นที่สีเทาๆที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็อ้างว่าเป็นของตัวเอง และจุดที่เกิดระเบิดครั้งนี้ก็อยู่ในพื้นที่สีเทาๆที่ว่านี้แหละค่ะ
แต่เราก็มีคณะทำงานร่วมกันเพื่อแก้ปัญหานี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ที่เรียกว่า JBC
มีค่ะ เรามี JBC หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมมาตั้งแต่ปี 2540 แล้ว
ครับ
แต่ความคืบหน้ามันช้ามากค่ะ ช้าจนน่าใจหาย
ช้าขนาดไหนครับ
ลองนึกภาพตามนะคะว่ามันเหมือนการต่อเฟอร์นิเจอร์ที่มีน็อต 73 ตัว
ครับ
แต่ตลอด 25 ปีที่ผ่านมา ทั้งสองฝ่ายเพิ่งจะตกลงกันได้ว่าจะขันน็อตตัวไหนลงตรงไหนไปแค่ 45 ตัวเอง
โอ้โห
มันเลยยังคาราคาซังอยู่แบบนี้ แต่ถึงจะช้าเขาก็ยังประชุมกันอยู่นะคะ ล่าสุดก็เพิ่งตกลงกันว่าจะเอาเทคโนโลยี LiDAR มาช่วยสำรวจ
ครับ
นี่คือภาพที่ขัดแย้งกันอย่างที่ว่าละค่ะ
โอเค พอจะเห็นภาพรวมที่มันทั้งซับซ้อนและย้อนแย้งมากๆแล้ว ถ้าเราลองปะติดปะต่อเรื่องทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน เราจะสรุปภาพใหญ่ของสถานการณ์นี้ได้ว่ายังไงครับ
ถ้ามองจากมุมสูงนะคะ เราจะเห็นสิ่งที่เรียกว่าวงจรอุบาทหรือ Vicious Cycle ที่ชัดเจนมาก
ครับ
นั่นคือปัญหาทุ่นระเบิดจะไม่มีทางถูกแก้ไขได้แบบถาวร ตราบใดที่ปัญหาเขตแดนยังไม่คลี่คลาย
อืม
แต่ในทางกลับกัน การจะเข้าไปสำรวจพื้นที่เพื่อปักปันเขตแดนให้ชัดเจน ก็ทำไม่ได้อย่างปลอดภัย ถ้าในพื้นที่นั้นยังเต็มไปด้วยทุ่นระเบิด
ติดล็อกกันไปมา
ใช่ค่ะ มันเลยติดล็อกกันไปมาแบบนี้ หาทางออกไม่ได้เลย
แล้วมันก็ขยายจากการสู้รบกันในสนามรบ ไปสู่การสู้กันในทุกมิติเลย
ถูกต้องค่ะ นี่คือสงครามยุคใหม่ที่ไม่ได้ใช้แค่ปืน แต่ใช้การทูต กฎหมายระหว่างประเทศ ข้อตกลงทางเทคนิค แล้วก็ข้อมูลข่าวสารเป็นอาวุธ
ครับ
แต่สิ่งที่เราต้องไม่ลืมคือ ราคาที่ต้องจ่ายไปกับเกมการเมืองเหล่านี้มันคือชีวิตและความปลอดภัยของทหารและชาวบ้านตามแนวชายแดน
ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยงทุกวัน
ทุกวันจริง ๆ ค่ะ
แล้วสถานการณ์เรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เรามีเส้นตายที่ต้องทำให้เสร็จด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และนี่คือเรื่องที่น่ากังวลมาก ข้อมูลล่าสุดบอกว่า ไทยยังเหลือพื้นที่ปนเปื้อนทุ่นระเบิดที่ต้องจัดการอีกประมาณ 21 ตารางกิโลเมตร
21 ตารางกิโลเมตร
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยอยู่ในแนวชายแดนไทยกัมพูชานี่แหละค่ะ
อ๋อ
และตามข้อกำหนดในอนุสัญญาออตตาวา ไทยมีเวลาถึงแค่ปี 2569 เท่านั้น
อีกไม่กี่ปีเอง
ที่จะต้องทำให้พื้นที่ทั้งหมดปลอดทุ่นระเบิด ซึ่งดูจากสถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้แล้ว ถือเป็นเป้าหมายที่ท้าทายอย่างยิ่งเลยค่ะ
ข้อมูลทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพที่ชัดขึ้นมากเลยครับ มันมีความย้อนแย้งในตัวเองสูงมาก มีการเจรจาในห้องประชุม
ค่ะ
แต่ก็มีการวางกับระเบิดในพื้นที่จริง
ซึ่งนี่แหละค่ะคือคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครตอบได้ ว่าการกระทำที่ขัดแย้งกันนี้ มันเป็นเพราะนโยบายภายในรัฐบาลของแต่ละฝ่ายไม่สอดคล้องกัน
หรือ
หรือจริง ๆ แล้วมันเป็นยุทธศาสตร์ที่จงใจสร้างความคลุมเครือแบบนี้ไว้เพื่อผลประโยชน์บางอย่างกันแน่
นั่นสินะครับ สุดท้ายนี้ประเด็นที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อก็คือ
ค่ะ
ระหว่างการจับมือที่เกิดขึ้นในห้องประชุม กับทุ่นระเบิดที่ยังคงถูกฝังไว้ในดิน
อืม
อะไรคือภาพสะท้อนความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างสองประเทศ และสันติภาพที่ยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้อย่างไร หากความไว้เนื้อเชื่อใจยังคงถูกบ่อนทำลายอยู่ทุกวันแบบนี้